สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวสินค้าจากร้าน Hwrally ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ จากแบรนด์ Razeak มาแนะนำให้รู้จักกัน เป็นคีย์บอร์ดที่กำลังฮิตมากในตอนนี้นะคะ ก็คือคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้องจะตัวสั้นๆแบบนี้นะคะ จะบอกว่าช่วงนี้ ที เค แอล เอย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอย เยอะมาก เยอะจนรู้สึกว่าตั้งคำถามในใจว่า หนึ่งร้อยสี่ คีย์ไม่ใช้กันแล้วเหรอ <laughs> หรือยังไง คือโอเค จะบอกว่าไอตัวสั้นเนี่ยมันดีกว่าตัวยาวเนี่ยนะ ตรงที่มัน save พื้นที่ในการใช้งาน คือบางคนอ่ะใช้เมาส์แล้วสะบัดเมาส์เยอะ มันก็จะได้พื้นที่ตรงเมาส์เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็บางคนเวลาเล่นเกม หรือเวลาทำงานอ่ะ คือชินกับโน้ตบุ๊ก ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เอ่อ numpad ก็จะย้าย numpad ขึ้นมาไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่มีในในปุ่มเอ่อ หนึ่งร้อยสี่ คีย์ก็คือมีมาในตัวนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาจับมาอยู่รวมในปุ่มต่างๆอื่นๆด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมี scroll lock มี page up page down มี pause มีเอ่อ print screen มีอะไรมาให้หมดเหมือนกันกับตัวกับตัว หนึ่งร้อยสี่ คีย์นะ แต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าเขาเอามาซ้อนกับปุ่มอื่นๆบนคีย์บอร์ดเฉยๆนะคะ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สายเสียบเป็น ยู เอส บี แบบนี้ มีมาให้เลือก สอง สีก็คือชมพูกับดำนะคะ อ่ะ สายเสียบ ยู เอส บี ของเขาเนี่ยสามารถต่อเข้ากับเอ่อคีย์บอร์ดได้ ถอดเข้าถอดออกได้ สมมติใครที่จะแบบว่าเอ่อเดินทางหรือพกไปไหนมาไหนด้วยก็สามารถถอดเก็บคีย์บอร์ดได้แบบนี้ อ่ะ แล้วก็เสียบใหม่ นะคะ คือถ้าใคร อันนี้มันจะง่ายตรงที่ว่าถ้าเกิดใครทำสายต่อเนี้ยหายอ่ะ ก็คือสามารถซื้อได้ตามร้านทั่วไป เซเว่นเซเว่นมีหมด เออ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดสายหายแล้วมันจะแบบหาไม่เจอแล้วทำยังไงอะไรเงี้ย ก็คือซื้อได้มีอะไรแบบว่าขายทุกที่ มันก็จะง่ายเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกนะ มีสองสีนะคะ สีชมพูก็จะเป็นชมพูพาสเทลแบบนี้ เดี๋ยวซูมให้ดู อ่ะ เป็นชมพูสีพาสเทลแบบนี้นมนมนะคะ จะบอกว่าชมพูขายดีมากเนาะ เราขายมาสักพักแล้วแหละ แล้วเราค่อยมาทำรีวิว ทำไม ทำไมไม่รีวิวก่อน งง อ่ะ แล้วก็สีดำก็จะคลาสสิกแบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะสมัยนี้นะ ผู้ชายนะใช้สีชมพูเยอะมาก ความน่ารักของมัน จะบอกว่าผู้ชายอ่ะเลือกสีชมพูเยอะนะ คือจริงๆเราก็ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย ผู้ชายต้องสีดำอะไรอย่างงี้ไม่นะ แล้วก็สีดำหน้าตาก็จะเป็นแบบสีดำคลาสสิกดำด้านแบบนี้นะคะ อ่า ลืม ลืมบอกชื่อรุ่น <laughs> ตัวนี้ชื่อรุ่น RK-X41 นะคะ ก็คือ RK-X สี่สิบเอ็ด นั่นแหละ ตัวนี้นะคะมีฟังก์ชัน Lock Window กดปุ่มฟังก์ชัน Lock Window แบบนี้นะ แล้วก็ด้านบนที่บอกก็คือพวกตัวอักษรต่างๆ เอ่อ ที่เป็นฟังก์ชันของปุ่ม ร้อยสี่ คีย์เขาก็มีมาให้นะคะ ตั้งค่าสีไฟได้ทั้งหมด เอ่อ ปรับโหมดไฟได้ทั้งหมด แปด โหมดนะคะ เวลากดโหมดไฟก็จะกด เอฟ เอ็น แล้วก็ตัว Backspace ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ปรับความสว่างไฟได้ทั้งหมด ห้า ระดับนะคะ เวลากดก็จะต้องกดฟังก์ชันก่อนนะ แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็คือเพิ่มลดแสง อันนี้ลดแสงนะคะ แล้วก็อันนี้เพิ่มแสง ก็สามารถกดได้บนคีย์บอร์ดนั่นแหละ แต่ว่าอย่าลืมกดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะเป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีสีให้เลือกถึง สอง สีแล้ว ตัวนี้ยังเป็น Blue Switch แท้ด้วย ซึ่งทางแบรนด์เคลมว่าสามารถรองรับการกดได้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้งนะคะ เดี๋ยวแกะปุ่มออกมาให้ดูนิดนึง อ่ะ นี่เราก็ดึงปุ่มออกมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่าตัวนี้เป็น Blue Switch นะ แล้วก็เขาไม่ได้มาให้ Blue Switch มาแค่ด้านบนนะ แต่ว่าที่ดึงออกให้ดูคือด้านบนมันจะเห็นชัดๆ อ่ะ ตัวนี้นะคะมีทั้งหมด หกสิบเอ็ด คีย์นะคะ แล้วก็เป็น Blue Switch ทั้งหมดทั้งแผงเลยนะคะ ทั้งสีขาว เอ้ย ทั้งสีชมพูแล้วก็สีดำเลยเนาะ ตัวนี้จะบอกว่างานประกอบเขาดีมากนะ อ่ะ ลองดู เดี๋ยวจะหมุนให้ดูชัดๆ ว่าแบบ เออ งานดีจริง น้องอันเล็กมาก คือจะบอกว่าอันเนี้ยเทียบเทียบกับมือ เห็นปะ น้องอันเล็กมาก แต่ว่าปุ่มคีย์บอร์ดอะมันเท่ากับปุ่มคีย์บอร์ดปกตินะ คือไม่ใช่ว่า เออ อันตัวเล็กแต่ว่า แต่ว่า เออ กดไม่ถนัดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ เพราะว่าปุ่มอะค่ะ เขา เขามีขนาดเท่ากันกับปุ่มคีย์บอร์ดปกติเลย เพียงแต่ว่ามันย่อไซส์ลงมา เหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น อืม เดี๋ยวฟังเสียงกดนะคะ อ่ะ อย่างที่บอกนะ พอมันเป็น blue switch ปุ๊บเสียงมันก็จะเสียงดังฟังชัดแบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ blue switch เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ประกัน หนึ่ง ปีเนาะ ใครที่ต้องการคีย์บอร์ดที่แบบว่า เออ อันเล็กๆกระทัดรัด รู้สึกว่าพกไปไหนก็สะดวก พกไปพิมพ์งานก็ได้ หรือว่าจะแบบพกไปเล่นเกมก็ได้ แล้วก็ที่ขาตั้งเขามีให้สองแบบ คือขาตั้งหนึ่ง หนึ่งระดับ ปึ้ง แต่ถ้ายังสูงไม่พอ ปรับอีกเป็นสองระดับก็จะสูงขึ้นไปอีก อ่ะ ถ้าสองระดับก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะตั้งขึ้น แต่ถ้าเกิดลดลงหนึ่งระดับก็จะนอนลงไปหน่อยนึง อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวให้ดูแบบนี้ดีกว่า เห็นไหม เออ คือจะบอกว่าลูกเล่นเขาให้มาเยอะนะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วขอ present สีชมพูอีกที คือนางน่ารักมากจริงๆ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทซื้อๆไปเถอะอย่าไปคิดเยอะ <laughs> เนี่ย ยุคที่อะไรก็แพงแต่อุปกรณ์คอมราคาถูกลง บ้าบอคอแตกที่สุด นี่ เห็นไหมคะ นี่คือสีชมพูแบบนี้ อ่า อ่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับตัวนี้ RK-X41 นะ ใครที่ต้องการคีย์บอร์ด ที เค แอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เล็กกระทัดรัดมีสาย Type C ยู เอส บี มาให้แบบนี้นะคะ สามารถถอดออกได้ ก็แนะนำตัวนี้เลย RK-X41 นะคะ จาก Razeak เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ราคาแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ตอนนี้ช่วงช่วงโปรโมชั่นเนาะ ช่วงปีใหม่เราก็จะมีลดราคาด้วยที่เพจเรานะคะ ใครที่แบบว่าเอออยากได้รุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยก็สั่งซื้อที่เพจ Hwrally ได้นะคะ มีช่วงโปรปีใหม่คริสต์มาสเนี้ยเราจะมีแบบลดราคาสำหรับรุ่นนี้ด้วยลดทั้งสองสีเลยนะคะ โอเคสำหรับตัวนี้นะวางขายแล้วนะคะ ทาง Shopee Lazada นะคะ เพจ Facebook เว็บไซต์หรือว่า ไลน์ My Shop ของเราก็มีเหมือนกัน คือตอนนี้เราเราแบบ support ลูกค้าทุกช่องทางการขายเลย ถ้าเกิดลูกค้าอยากสั่งซื้อทางไหนก็แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ยังไงฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะ Razeak RK-X41 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ